มาเราจะเล่าให้ฟัง MaDoo Review
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กุ๊กไก่จะมารีวิว WEBTOON เรื่องที่กุ๊กไก่กำลังติดหนักมาก ติดจนอยากจะมาเม้ามอยรีวิวให้ฟังว่ามันสนุกยังไง เรื่องนี้นะคะชื่อเรื่องหวนคืนสู่ฮวาซาน ซึ่งเป็น WEBTOON action fantasy อย่างโหด บอกเลยว่าอ่านแล้วมันมากทำจนแบบว่าติดลงแดงไปอีกเรื่องนึงเลยอะประเด็นคือตอนแรกเนี่ยนะกุ๊กไก่เนี่ยไปเจอตัวอย่าง WEBTOON เป็น trailer แล้วก็แบบเออมันมีความ action ที่ไม่ได้โหดร้ายเลือดสาดกระจายขนาดนั้นไงก็เลยตามไปอ่านใน WEBTOON แอปคราวนี้นะก็ติดเพราะว่าพระเอกของเราที่ชื่อว่าช็องมยองคือพระเอกเนี่ยไม่ได้โหดเก่งอย่างเดียวนะทุกคนมันยังปากดีแล้วก็กวนประสาทหนักมากมากุ๊กไก่จะเล่าให้ฟังค่ะเรื่องราวนะมันเริ่มมาจากสงครามใหญ่เมื่อร้อยปีที่แล้วโน้นพระเอกของเราช็องมยองเนี่ยเป็นนักสู้เป็นนักรบที่เหลืออยู่เป็นคนสุดท้ายท่ามกลางความตายของคนจากสำนักต่อสู้ทั้งหลายรวมถึงสำนักของตัวเองที่ชื่อว่าสำนักฮวาซานด้วยนะกับเทพมารแล้วผลลัพธ์ของสงครามครั้งนี้มันคือความตายความเสียหายที่แบบย่อยยับโคตรๆซากศพนี่กองเป็นภูเขาเลากาทั้งอาจารย์ทั้งศิษย์พี่ของช็องมยองคือตายเกลี้ยงเลยเหลือเพียงพระเอกเราเนี่ยแหละเลือดอาบแล้วก็คือแขนขาดไปข้างนึงกำลังเผชิญหน้ากับเทพแห่งมารอยู่อีเทพแห่งมารเนี่ยเป็นปีศาจร้ายที่ตกจากสวรรค์มาสร้างลัทธิมารอยู่ในโลกแต่อีจอมารนี่ก็คือบาดเจ็บไม่แพ้กันร่างพรุนไปด้วยดาบนั่งอยู่บนกองภูเขาซากศพแต่มันยังไม่ตายนะแล้วก็ยังโม้อีกว่าถ้าช็องมยองรอดไปได้ก็คงจะมีชื่อเสียงร่ำลือว่าสามารถปราบจอมมารได้แต่ว่าข้ากับเจ้าคงต้องตายด้วยกันวันนี้แหละข้ายอมรับในเพลงดาบของฮวาซานพระเอกของเราค่ะช็องมยองก็ด่าทันทีหุบจะงอยปากเจ้าไปซะ <laughs> ข้าไม่ไหว ว่าแล้วช็องมยองเนี่ยนะก็ดึงดาบที่ปักไหล่ตัวเองกระโดดไปฟันคอเทพมารกระเด็นจบชีวิตเทพมารไปได้เหลือแค่คำพูดสุดท้ายของเทพมารว่ามันจะไม่จบแค่นี้วันหนึ่งข้าจะกลับมาบุกโลกใหม่ในร่างของเทพมารช็องมยองได้แต่หันไปมองความเสียหายจากสงครามแล้วก็สำนึกเสียใจว่าถ้าตัวเองเนี่ยพยายามในการรบมากกว่านี้คงจะดีเสร็จแล้วก็ตายจากไปแบบยังมีห่วง ทีนี้ร้อยปีต่อมาอ่ะกลับชาติมาเกิดสิแกช็องมยองก็สลึมสลือลืมตาขึ้นมาแล้วกลับชาติมาเกิดยังไงอยู่ในร่างของขอทานอายุไม่ถึงสิบห้าแต่ว่าความทรงจำของช็องมยองยังอยู่ครบถ้วนเลยนะจำได้หมดทั้งคำสอนคำบ่นของศิษย์พี่เจ้าสำนักทั้งที่เมื่อก่อนพระเอกเนี่ยไม่เคยเข้าใจคำสอนของสำนักเลยนะแล้วก็คือชอบแอบโดดฝึกซ้อมเสมอๆเมื่อก่อนเนี่ยช็องมยองพระเอกเข้าสำนักได้เพราะว่ามีพรสวรรค์ในการฝึกแต่ว่าจริงๆแล้วว่าเป็นพวกหัวขโมยทุกคนถือคติว่ากฎมีไว้แหกพามพามคราวนี้มาตอนนี้สำนึกเสียใจแล้วสิว่าตอนนั้นน่ะน่าจะตั้งใจฟังคำสั่งสอนตั้งใจฝึกมากกว่านี้ ทีนี้พอฟื้นมาใช่ไหมช็องมยองก็โดนหัวโจกขอทานทุบหัวไล่ให้ไปหาเงินมาให้ทันทีอ่ะความพระเอกความศักดิ์ศรีมีเยอะกะจะไฟกลับแต่โดนสนวมเพราะว่าแขนสั้นโอ๊ยไหวไหมเนี่ยช็องมยองเนี่ยนะยังไม่รู้ตัวอีกว่าตัวเองมาอยู่ในร่างเนี้ยได้ยังไงแล้วที่นี่มันคือที่ไหนแล้วพอหนีมาได้นะก็ได้แต่ถามเพื่อนขอทานที่ชื่อกูชิวว่าอ๋อข้าคือขอทานเหรอโธ่ช็องมยองดูสภาพตัวเองก่อนจ้าตอนนี้เนี่ยนะพระเอกก็เลยเพิ่งจะรู้ว่าไอ้สงครามใหญ่กับเทพมารเนี่ยมันตายไปร้อยปีแล้วแล้วตอนนี้ไม่มีใครรู้จักสำนักฮวาซานเลยนักรบที่ยิ่งใหญ่โอ้ยหายไปไหนทั้งหน่วยกูชิวบอกว่าเออเออเออเหมือนเคยได้ยินชื่อหน่วยฮวาซานแห่งสารซีอยู่นะแต่ว่ามันล่มสลายไปแล้วจ้าทำเอาช็องมยองถึงกระช็อกเพราะว่าสมัยก่อนฮวาซานเนี่ยนะติดอันดับ top three สำนักที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีฮวาซานที่ยิ่งใหญ่จะล้มลงไปภายในช่วงเวลาแค่ร้อยปีได้ไงวะช็องมยองในร่างเด็กน้อยก็เลยตัดสินใจว่าจะออกเดินทางไปดูฮวาซานด้วยตาตัวเองให้ได้แต่ก่อนอื่นข้าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ไหวไหมเนี่ยทำเอากูชิวนะถึงกับเพลียเป็นขอทานจะรู้ได้ไงว่าอายุเท่าไหร่ป้าพระเอกก็ไม่แคร์เวิร์ใดๆบอกว่าต่อไปนี้ให้จดจำนามของข้าช็องมยองเอาไว้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่ข้าจะทดแทนบุญคุณอย่างแน่นอนว่าแล้วก็ทำท่าเท่เดินจากไปเสร็จแล้วก็ย้อนมาใหม่นะมาถามว่าไปทางไหนเออมันกวนไหมล่ะ ความที่ช็องมยองเนี่ยยังเป็นร่างเด็กใช่ไหมการจะเดินทางไกลมันคือเป็นไปบ่ได้คิดไปคิดมาช็องมยองมันก็เลยไปขุดเอาเคล็ดวิชากำลังภายในศาสตร์แห่งเอกภพซึ่งมันเป็นรากฐานสำคัญที่เมื่อก่อนเนี่ยตัวเองไม่เคยแม้แต่จะใส่ใจเลยไงช็องมยองเนี่ยนะก็ไปนั่งสมาธิค่ะรวบรวมพลังใดโดบได้อยู่ที่ใต้ต้นไม้จนก่อเกิดรากฐานพลังที่สมบูรณ์ขึ้นมาได้ถึงจะแม้แค่เล็กน้อยก็ตามนะคือพระเอกมันโหดมากไงทุกคนสอนเองฝึกเองนักเลงพอเอาซิช็องมยองเนี่ยกะว่าพอได้รากฐานกำลังภายในแล้วนะก็จะบุกไปฮวาซานทันทีที่ไหนได้ลมหน้าทิ่ม <laughs> ความใช้พลังงานไปเยอะไงในร่างเด็กน้อยงี้หมดแรงน้ำเขาต้มว่างั้นอ้าวทำไงล่ะทีนี้ก็ไปขอทานสิจ๊ะใช้ความน่าสงสารไปขอข้าวขอเงินแล้วคราวนี้ก็เลยไปสะดุดต่อมไปเหยียบตาปลาพวกขอทานเจ้าถิ่นเข้าให้ก็คือไปทำมาหากินทับลายคนอื่นว่าสั้นแต่ว่าช็องมยองเนี่ยได้พลังสมบูรณ์มาแล้วถูกไหมก็เลยฟาดพวกขอทานเจ้าถิ่นสเละเทะหัวปูดตาเขียวจนทุกคนต้องมานั่งเรียงแถวคุกเข่าเรียกช็องมยองว่าท่านหัวหน้าแบบปลกปลกเอ้ยอ่านถึงตรงนี้แล้วก็แบบนี้มันพระเอกจริงๆใช่ไหมมันคืออันธพาลหรือเปล่าคะใช้กำลังแก้ปัญหาตลอดแล้วในที่สุดช็องมยองก็เดินทางมาจนถึงสำนักฮวาซานแห่งสารซีจนได้แต่พอมาถึงก็ต้องปรี๊ดสุดขีดเพราะว่าฮวาซานที่แสนจะยิ่งใหญ่ในสมัยตัวเองตอนเนี้ยกลวงโบว่างเปล่าขนาดป้ายสำนักก็หายพรมลานฝึกก็ไม่เหลือมีแค่ดินแห้งๆแล้วสมบัติในสำนักตำหนักหลายหลังก็คือหายไปหมดเลยขนาดดอกเหมยโลหะที่เป็นสัญลักษณ์และแก่นแท้ของจิตวิญญาณแห่งฮวาซานก็โดนลูกศิษย์รุ่นหลังเอาไปขายเพื่อเอาเงินมาใช้ปะโท ช็องมยองนะทนไม่ไหวกราบขอเข้าเป็นศิษย์ของที่นี่เพราะว่าอยากจะพลิกฟื้นสำนักให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมให้ได้อืมเองจะทำได้ไหมเนี่ยไอ้หนูช็องมยองก็มาคิดสระตะว่าจะแต่งเรื่องไงว่าตัวเองเนี่ยเป็นหลานของคนที่เคยบังเอิญช่วยเหลือศิษย์สำนักฮวาซานที่หายตัวไปเป็นร้อยปีกะว่าจะให้ลำดับขั้นตัวเองเนี่ยเทียบเท่าท่านผู้นำคนปัจจุบันจะได้เข้ามาจัดการทุกอย่างในสำนักได้เงี้แต่ท่านผู้นำค่ะเห็นแค่แววตาแล้วก็แบบรับเป็นศิษย์ทันทีเฉยทั้งๆที่ช็องมยองเนี่ยยังไม่ทันจะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเลยอะทำเอาช็องมยองตกชั้นกลายเป็นศิษย์รุ่นล่างทันที แผนล่มไม่เป็นท่า นี่มัน WEBTOON อะไรคะเนี่ยตลกเป็นบ้าเลยช็องมยองเนี่ยนะก็เข้ามาเจอรุ่นพี่รุมรับน้องทันทีซึ่งก็เข้าทางซันเซ่มันกำลังโมโหอยู่พอดีไงช็องมยองก็เลยปล่อยพลังอัดรุ่นพี่ทุกคนแบบเละเทะโดยเฉพาะศิษย์พี่ที่ชื่อโจกอลที่ด่าหน้ามาหาเรื่องเป็นคนแรกหลังจากบ้าพลังปล่อยพลังจนพอใจปุ๊บช็องมยองก็ได้รู้ว่าที่ฮวาซานกลายเป็นสำนักร้างว่างเปล่าแบบนี้เพราะว่าตั้งแต่หลังสงครามเมื่อคราวนั้นฮวาซานก็โดนลัทธิมารที่เหลือรอดเนี่ยนะบุกเข้ามาเผาทำลายล้างจนทุกวันนี้ยังไม่อาจจะฟื้นฟูขึ้นมาได้ดังเดิมช็องมยองเลยเพิ่งเข้าใจว่าที่เป็นแบบทุกวันนี้ก็เพราะว่าช็องมยองนั่นแหละทำขึ้นมาเอง วันรุ่งขึ้นที่ลานฝึกศิษย์ทุกคนก็กำลังฝึกเพลงดาบซึ่งสำหรับช็องมยองมันช่างไร้ซึ่งพื้นฐานยิ่งนักขนาดมองไปบนฟ้าไม่มีเมฆเหมือนอนาคตของฮวาซานตอนนี้เลยนะว่างเปล่าไงหลังจากที่เรียนจนหมดแล้วก็เลยสำเร็จวิชาเพลงดาบล่องหนซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นวิชาที่แบบไม่มีพลังและอ่อนแอแบบสุดๆช็องมยองเนี่ยนะเคยคุยกับศิษย์พี่ผู้นำสำนักว่าอีเพลงดาบล่องหนเนี่ยไม่ควรมาใช้ฝึกเด็ดขาดให้เอาไปเก็บในห้องสมุดซะแต่ว่าผ่านไปร้อยปีอีวิชาว่างเปล่าเนี่ยกลายเป็นเพลงดาบหลักที่ลูกศิษย์ใช้ฝึกโอ้ยแล้วอนาคตสำนักมันจะไปมีอยู่ที่ไหนล่ะทุกคนทั่วทางฮวาซานตอนเนี่ยไม่มีทั้งสมบัติไม่มีตำราแล้วก็ไม่มีผู้มีความสามารถด้วยอะช็องมยองก็เลยทำได้แต่ขุดเอาความรู้ของตัวเองเมื่อร้อยปีที่แล้วมานะให้เริ่มต้นจากพื้นฐานเพื่อฟื้นฟูฮวาซานกลับมายิ่งใหญ่ให้ได้อะซึ่งเริ่มแรกเนี่ยมันต้องเริ่มจากพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรงพระเอกก็เลยเป็นลากเอาศิษย์ทั้งสำนักออกมาฝึกวิ่งฝึกลากหินออกกำลังกันตั้งแต่เช้ามืดเลยจ้าเปิดยิมฮวาซานแล้วอ่ะแล้วคนไหนที่ไม่ยอมจ้ะก็ใช้กำลังแก้ไขปัญหาตามสไตล์ช็องมยองคุยกันด้วยปากไม่ได้ก็คุยกันด้วยหมัดเฮ้ยไหวไหมเนี่ยพวกเหล่าลูกศิษย์นะกะจะพึ่งพาศิษย์พี่ใหญ่ให้หยุดเจ้าช็องมยองให้ได้ที่ไหนได้ค่ะพูดกันไปพูดกันมาศิษย์พี่ก็เททุกคนแล้วก็บอกว่าเอ้าก็เต็มใจออกมาฝึกกันเองแต่เช้าว่าแล้วก็พลิ้วหายไปอย่างไวศิษย์น้องทั้งหลายนั้นได้แต่โวยวายแบบไร้เสียงแต่ทีนี้หลังจากออกกำลังกายมันก็มีลูกศิษย์รุ่นหลังทั้งหมดก็คือมีโจกอกับศิษย์พี่ใหญ่ที่เห็นแล้วว่าร่างกายตัวเองเริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็เริ่มเชื่อมั่นไงว่าช็องมยองเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงฮวาซานขึ้นมาได้อ้าวอนาคตที่ไม่เคยเห็นนะเริ่มมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ช็องมยองเพิ่งจะสบายใจที่ดึงขึ้นมาได้สองหน่อก็ต้องช็อก เพราะว่าที่หน้าประตูสำนักมีแต่พ่อค้าบุกมาทวงหนี้โอ้ยทุกคน สภาพปัจจุบันดูไม่จืด ยังจะติดหนี้ท่วมหัวไปอีก พวกพ่อค้าบอกว่าฮวาซานเนี่ยติดหนี้เอาไว้ ตัวเองเนี่ยมาจากหมู่บ้านข้างล่าง ซึ่งตอนแรกช็องมยองนี่กะจะไม่ยุ่ง แต่พอรู้ว่าพวกพ่อค้ามาจากที่ไหนก็โมโหคอแทบหัก ไม่ใช่อะไร หมู่บ้านพวกนั้นจริงๆแล้วว่าเป็นหมู่บ้านของฮวาซานมาตั้งแต่ดั้งเดิมโว้ย แล้ววันเนี้ยมันกลายเป็นเจ้าหนี้ไปได้ยังไงวะ ช็องมยองค่ะ ปลอมตัวออกไปสืบทันที แต่ก็ยังอุตส่าห์ขายขำด้วยการใส่ชุดดำปิดหน้าเต็มยศเหมือนจะประกาศว่าข้านี่แหละคือโจรแล้วก็ลงไปหาเขาทันที ที่แท้พวกพ่อค้าหน้าเลือดก็คือให้ยืมเงินแล้วก็คิดดอกแพงๆไง พอสำนักจ่ายไม่ไหวใช่ไหม ดอกมันก็สูงจนกินเงินต้นไปแล้ว เออ พล็อตมันคุ้นๆไหมจุดนี้ พวกพ่อค้าเนี่ยนะ ก็ตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นทั้งที่ตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยไม่ได้เป็นพ่อค้านะ เป็นแค่ผู้ดูแลร้านค้าให้กับสำนักเท่านั้นเอง เนี่ยจริงๆถ้าไม่มีฮวาซานเนี่ย มันก็คงไม่มีหมู่บ้านฮวาอึมแล้วก็ร้านค้าพวกนี้ด้วยซ้ำ ช็องมยองค้าอาจใช้กำลังแก้ไขปัญหา หยิบยืมพลังจากคู่ต่อสู้ รวมทั้งใช้เพลงดาบของสำนักออกไปไฟ แต่ว่าพวกพ่อค้าก็ยังจับไม่ได้ คิดว่ามาจากสำนักอื่น โถ สงสารฮวาซานเขานะคะ เป็นอะไรที่แบบไม่เหลืออะไรเอาไว้เลยจริงๆ ขนาดเพลงดาบของสำนักยังไม่มีคนรู้จักอะ ช็องมยองกลับมาขุดหาความทรงจำ กะจะหาเหตุผลเพื่อยึดร้านค้าคืน ก็เลยนึกได้ว่ามันจะต้องมีบัญชีที่ศิษย์พี่เจ้าสำนักซ่อนไว้ มันน่าจะเหลือรอดจากการถูกเผาเมื่อสงครามครั้งก่อน ช็องมยองกะว่าจะไปขุดตรงเขาหลังที่พักเจ้าสำนัก มันน่าจะต้องมีสมบัติดีๆที่ศิษย์พี่เนี่ยซ่อนไว้แน่ๆ ทำเอาวิญญาณศิษย์พี่ถึงกับสะดุ้งโหยงเลยจ้า ช็องมยองก็ขึ้นเขามาจนเจอที่ซ่อนสมบัติจริงๆ แต่ว่าวิธีเปิดสมบัติมันจะต้องใช้เพลงดาบทั้งหมดของฮวาซาน ช็องมยองทำไงได้ก็ไม่มีทางเลือกไง นอกจากต้องดึงเอาพลังบริสุทธิ์จากในร่างกาย เอามาใช้กับเพลงดาบเพื่อเปิดประตูเอาสมบัติ เรียกได้ว่าเกือบเอาชีวิตไปทิ้ง จนหลังจากนี้เนี่ยนะจะต้องพักไปเป็นเดือนเลยอะ แต่ว่ามันก็คุ้มค่าอยู่นะเพื่อการกอบกู้ฮวาซานแล้วสมบัติที่ช็องมยองเจอก็คือบัญชีการค้าหลักปฏิบัติ แล้วก็ตำราวิชาแล้วก็ม้วนจดหมายที่ศิษย์พี่เนี่ยเขียนไว้ถึงผู้นำสำนักคนต่อไปฝากฝังว่าผู้นำฮวาซานเนี่ยนะไม่ได้มีหน้าที่พาสำนักเดินหน้า แต่คือการเฝ้าดูผลักดันให้ลูกศิษย์รุ่นหลังเติบโตแข็งแกร่งก้าวออกไป สำนักเนี่ยนะเป็นแค่เปลือกนอก ตราบใดที่ยังมีศิษย์รุ่นใหม่ จะยังคงมีฮวาซานอยู่เสมอโหยิ่งใหญ่อ่านตรงนี้แล้วขนลุกเลยนะก่อนออกไปช็องมยองมันยังกวนประสาทไม่เลิก คิดว่าศิษย์พี่เนี่ยเจ้าระเบียบน่าจะต้องทิ้งอะไรไว้มากกว่านี้เป็นแน่อะที่แท้ใต้ชั้นหนังสือมีอะไรคะ มีทองมีเพชรมีดาบสมบัติล้ำค่าอย่างเพียบ ฮวาซานรอดแล้วโว้ยทุกคน เสร็จแล้วนะ พระเอกก็ไปหลอกท่านผู้นำกับผู้ดูแลว่าบังเอิญจริงๆบังเอิญมากที่พบสมบัติพวกนี้ในป่า ท่านผู้นำที่กำลังผิดหวังในตัวเองถึงกับดีใจจนช็อกผู้นำเนี่ยก็คิดว่าช็องมยองเนี่ยเป็นตัวนำโชคที่แท้ทรู ปัดโทนี่สิคะผู้ค้ำชูฮวาซานที่แท้จริงโว้ย แล้วในที่สุดท่านผู้นำก็ใช้ความเยือกเย็นเจรจาต่อรองกับพวกพ่อค้าจนทำให้รากฐานการเงินของสำนักมั่นคงขึ้นมาได้สามารถเรียกคืนร้านค้าทั้งหมดกลับสู่ฮวาซานพวกพ่อค้าต่างถิ่นก็ได้แต่เจ็บใจย้ายกลับไปส่วนคนในพื้นที่นะที่เติบโตมากับสำนักตั้งแต่บรรพบุรุษก็ได้สำนึกถึงรากเหง้าที่แท้ทรูของตัวเองว่ามาจากอะไรกันแน่ช็องมยองค่ะลากสังขารที่แทบไม่มีแรงเพราะว่าใช้พลังเปิดประตูขุมสมบัติพร้อมชุดโจรไงก็มาดักรอหัวหน้าที่เป็นตัวตั้งตัวตีที่จะล้มสำนักอีพ่อค้านี่ก็ไม่ธรรมดานะเอาวิชาฝีมือมาสู้กันก็คือกะจะฆ่าพระเอกทิ้งไปซะแต่ความที่ช็องมยองมันโหดมากเพราะว่าจิตวิญญาณที่แท้จริงอ่ะมันคือนักรบเมื่อร้อยปีที่แล้วที่ฟันหัวเทพมารขาดได้นะจำได้ปะเพราะงั้นถึงแม้ว่าจะไร้พลังมากมายแต่ว่าสายตาความเป็นนักฆ่ามันไม่เคยเปลี่ยนไปในที่สุดพ่อค้าก็แพ้นะแล้วช็องมยองก็ดูออกว่าอีพ่อค้าเนี่ยมันมาจากสำนักจงนำที่เป็นคู่อริของฮวาซานไงแล้วพอช็องมยองได้ยินว่าที่ฮวาซานโดนจ้องเล่นงานก็เพราะว่าฮวาซานตอนนี้เหลือแต่ซากไร้ผู้สืบทอดทำเอาช็องมยองเลือดขึ้นหน้าอีกครั้งเข้าไปทุบอีหัวหน้าพ่อค้าด้วยความโมโหแล้วก็แสดงวิชาดาบของฮวาซานให้ดูเป็นขวัญตาจ้าบอกว่าเอากลับไปบอกคนที่ต้องการด้วยนะว่าสำนักยังมีผู้สืบทอดอยู่เว้ยโหซีนนี้คือโคตรเท่อะช็องมยองเนี่ยนะคือนักรบของฮวาซานตัวจริงเลยอะเพลงดาบที่แสดงออกมาเนี่ยทำให้พ่อค้าสามารถรับรู้ถึงดอกเหมยปลิวว่อนทางๆที่ไม่ใช่ฤดูใบไม้ผลิเท่ขนาดไหนคิดดูทำเท่เสร็จมันก็ไปใช้กำลังขู่บังคับให้พ่อค้าที่เหลือแลกเงินสดมาให้แบบเอาเงินที่ห้ามตรวจสอบที่มาได้อีกเออมันกำลังจะหลอกก็ขายขำไปอีกนะคราวนี้ฮวาซานมีเงินมีทองก็เริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอาหารก็เริ่มมีเนื้ออาคารกับลานฝึกก็เริ่มปรับปรุงโจกอกับศิษย์พี่เริ่มมีศรัทธากับพระเอกเพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปตั้งแต่ไอ้บ้านนี่มันเข้ามาไงอ่ะถูกทุกคนทุกอย่างเริ่มต้นด้วยศรัทธาเท่านั้นแต่ว่าเจ้าตัวตอนนี้กำลังปวดหัวว่าจะส่งต่อวิชาเพลงดาบให้พวกผู้นำสำนักยังไงดีให้มันเนียนๆก็คือเองกะเขียนตำราเองทั้งหมดว่าสั้นช็องมยองก็หาทางขอผู้นำบอกว่าจะขอลงเขาไปที่หมู่บ้านบ่อยๆแต่ว่าผู้นำปฏิเสธช็องมยองก็เลยเปลี่ยนไปขอลูกแก้วแห่งจิตเพื่อจะเอาไปฟื้นฟูปราณกับรากฐานตัวเองที่เสียไปไงท่านผู้นำค่ะคราวนี้บอกทันทีว่าเชิญช็องมยองลงเขาได้ตามใจชอบแล้วก็เตะออกมาจากห้องทันที <laughs> ครับของแพงของดีพลังอะไรพวกนี้มันก็มีน้อยไงงกกันทั้งสำนักแหละจ้าช็องมยองเนี่ยนะหงุดหงิดมากที่ร่างกายตัวเองฟื้นตัวโคตรช้าจากตอนแรกกะว่าสองเดือนใช่ไหมอาจจะกลายเป็นครึ่งปีงี้แล้วมันก็จะทำให้มันเลยผ่านช่วงเวลาสำคัญของร่างกายร่างนี้ที่เป็นเด็กน้อยที่กำลังโตความปวดหัวนี้ช็องมยองก็เลยคิดได้ว่าสมัยก่อนตัวเองเนี่ยเคยกินลูกแก้วเหล่านี้แก้เมาค้างแล้วก็เลยนึกต่อไปได้ว่าตัวเองนั่นแหละเคยสร้างถ้ำฝึกเอาไว้บนหน้าผาใกล้ยอดเขาแถมยังเอาสมบัติต่างๆพวกนี้ไปไว้ด้วยนะแต่สภาพตัวเองตอนนี้มันจะไปถึงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งปะ คือช็องมยองเนี่ยมันโหดมากทุกคน ไม่ใช่ร่างเด็กน้อยนะ หรือว่าพละกำลังที่มันโหด คือจิตใจมันเนี่ยแหละโหด มันเป็นจิตใจที่มุ่งมั่นต้องการฟื้นฟูสำนักที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมา ไม่ว่าจะเจออะไรช็องมยองก็คือพุ่งไปข้างหน้าเสมอ ถึงแม้ว่าจะใช้หมัดและกำลังเป็นใหญ่ก็เหอะนะ เรามาคอยดูกันว่าช็องมยองจะกอบกู้ฮวาซานให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมได้หรือเปล่า แล้วอีเทพมารที่ลั่นวาจาเอาไว้ว่าจะกลับมาอีก มันจะกลายเป็น last boss ให้เราได้ดูกันอีกไหม นอกจากเนื้อเรื่องเนี่ยนะ ความฮาความกวนประสาทแบบตลกหน้าตายของพระเอกที่กุ๊กไก่ชอบก็คือฉาก action ใน WEBTOON เรื่องนี้มันสวยมาก อ่านแล้วแบบเนียนตาไปหมด ทุกคนตามไปอ่านกันได้ที่ WEBTOON นะ โหลดแอปนี้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะทาง App Store หรือว่า Google Play ไปตามต่อกันนะ เรื่องหวนคืนสู่ฮวาซานได้จ้า โหลดมาอ่านกันเลยสนุกมาก ใครที่ชอบ WEBTOON เรื่องหวนคืนสู่ฮวาซานอยู่แล้ว ใครที่อ่านอยู่แล้ว อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะ เพราะว่าของรางวัลจากกิจกรรมเนี่ยนะ มีทั้งกริปตอกสติกเกอร์ต่างๆ มากมายเลยจ้า รายละเอียดกิจกรรมก็ดูกันได้ที่ description ได้เลย มา มาอ่าน WEBTOON เรื่องนี้เป็นเพื่อนกุ๊กไก่กันนะคะทุกคน